ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอนแม่กล่อมลูกให้หลับตานอนไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการใต้สันติสุขนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นวัดอุบลนะครับซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ก็เป็นบ้านเกิดของท่านพุทธทาสภิกขุด้วยครับและนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีการอยู่ร่วมกันของพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิมวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับการจัดงานพุ่มเรียงย้อนยุคนะครับเป็นการนำเอาสิ่งดีๆในอดีตมาเผยแพร่ให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้จักกันด้วยเดี๋ยวตามผมไปพูดคุยกับผู้ร่วมรายการกันได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและรายการใต้สันติสุขวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการ2ท่านนะครับท่านแรกนะครับอยู่กับทางด้านของคุณไพโรจน์สุนทารักษ์ตัวแทนผู้จัดงานภูมิเรียงย้อนยุคนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณจันทราพรสุบีนกรรมการจัดงานภูมิเรียงย้อนยุคทั้งสองท่านอยู่ในรายการใต้สันติสุขแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจะเข้าสู่ประเด็นการจัดงานอยากจะให้ทั้งสองท่านได้ฉายภาพความเป็นภูมิเรียงในอดีตให้เราได้รับทราบกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่างถ้าพูดถึงภูมิเรียงเนี่ยฮะ
ครับ
คือตอนนี้พวกเราอายุ51ปี อย่างที่ก็ 61 ปีคือเราภาพของเราเนี่ยจะใน51ปีหรือว่า60ปี40ปีย้อนหลังพวกเราจะติดภาพอยู่กับหนึ่ง
61 ค่ะ
ภาพความสนุกของสังคมวิถีชุมชนของคนมุสลิมและก็คนพุทธที่อยู่ร่วมกันนะฮะในตำบลภูมิเรียงเนี่ยฮะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่เวลาเราย้อนกลับไปคิดเราจะมีความสุขเราจะเห็นภาพของคนกลับมาร่วมทำบุญที่บ้านกันเยอะเวลามีเทศกาลงานไม่ว่างานเดือนสามงานปีใหม่อะไรเงี้ยผู้คนทั้งหญิงทั้งชายจะแต่งตัวกันสวยๆไปเดินเที่ยวในงาน
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้น เวลาพวกเราเริ่มโตมาณตอนนี้ภาพเหล่านั้นเริ่มหายไปแล้ว
ครับ
และก็ด้วยภาพอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นภาพเรื่องอาหารในสมัยนั้นภาพเรื่องการแต่งกายในสมัยนั้นประเพณีในสมัยนั้นเริ่มหายและเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทีนี้เวลามาถึงจุดนั้นพวกเราก็เลยมานั่งคุยกันนะพวกเราจะนั่งคุยกันอยู่เรื่อย ว่าเราจะทำยังไงกันดีที่จะดึงให้ภาพเหล่านั้นนะ กลับมานะให้ภาพเหล่านั้นกลับมาถ้าภาพเหล่านั้นกลับมาเนี่ยหนึ่งเวลาช่วงเวลาที่มีทำบุญเนี่ยมีเทศกาลงานบุญเนี่ยอย่างถ้าของคนพุทธเนี่ยงานเดือน10ถ้าของอิสลามนี่จะมีออกบวชออกฮายี คนในที่บ้านเราเนี่ยเป็นคนอาศัยในหมู่บ้านเนี่ยก็คือจะไม่ออกไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะอยู่แต่ในบ้านเพื่ออยู่เที่ยวงานกัน
อา ครับ
นะฮะแล้วก็คนที่ไปอยู่ไกลๆก็อยากจะกลับมาบ้าน ทีนี้ก็เลยพวกเราก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะจัดงานอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะเพื่อให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้
ครับ ครับพี่จันทราพรล่ะครับ
ค่ะ
พุมเรียงในอดีตในความทรงจำของเราเป็นไงบ้าง
พี่จะเน้นถึงการแต่งตัวนะคะ การแต่งกายของผู้หญิงสมัยก่อนคือจะแต่งแบบแฟชั่นตามใน
ครับ
แบบดาราเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยรุ่นแม่แม่จะเป็นคนแต่งตัวเก่งมาก
อา
แล้วก็จะเป็นต้นแบบ
ครับ
แต่งตัวแบบดาราหมดทุกอย่าง และพอสมัยนี้ก็มันจะเหมือนเดิม มันจะเหมือนเดิม แต่ว่าการแต่งกายของเราจะเน้นการใส่ผ้าถุงผ้าปาเต๊ะ
อืม
แต่ว่าเสื้อเนี่ยจะเน้นไปทางเป็นแฟชั่นสมัยใหม่
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีการคลุมหัว คลุมผ้าคลุมหัวไม่มีตั้งแต่โบราณนะคนแก่ๆก็จะไม่มี
อ๋อ คือเป็นเอกลักษณ์ของพุมเรียงเลย
เป็นเอกลักษณ์คือการแต่งกายของเขาเอ๊ะแขกอิสลามทำไมไม่คลุมหัว
มุสลิม อา
ของเรามันเป็นแขกรู้สึกว่าจะมีแขกมาจากเปอร์เซียค่ะที่รู้มาแล้วการแต่งกายเราก็ไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่สมัยก่อนนะคะ
อา ครับ ครับ อ๋อ
นั่นนะคะแล้วก็พอพี่มาได้จัดงานนี้ก็ได้มีความรู้สึกว่าเราอยากจะย้อนยุคไปหาแบบเสื้อผ้าแบบสมัยก่อนๆชุดแบบก่อนๆที่พ่อแม่เราใส่แต่งกายแบบนั้น
ครับ
มันจะได้ดูแบบย้อนยุคอะค่ะมันสมกับคาเฟ่งานที่เราจะจัด
ครับ
นั่นแหละก็ไม่มีการคลุมหัวเหมือนกัน ค่ะเราจะแต่งจนปัจจุบันนี้ก็แต่งตัวคล้ายๆสมัยก่อนแต่ว่ามันเน้นคลุมหัวนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะเป็นเรื่องการสวยงาม
ครับ ครับทีนี้จำนวนพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพุมเรียงมีมากน้อยเพียงใดแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในงานนี้ยังไงบ้าง
คือตอนแรกที่เราจัดเนี่ยคือเราเริ่มจากหมู่2ของเราก่อนนะฮะประมาณ200ครัวเรือนนี่แหละฮะ
อา ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มมาคิดว่า เราจะทำอย่างไรกันดีให้ชาวบ้านเนี้ย เข้ามาร่วมนะฮะมีส่วนร่วมกับเรามีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับเรื่องความคิดตัวนี้ของเราไว้เป็นหลักนะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นหลักก็คือเราคงนั่งคิดถึงว่าหนึ่ง เราว่าถ้าเราทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงเนี่ยให้เป็นจุดส่วนรวมให้ทุกคนมาเห็นได้เราก็ตั้งสื่อโซเชียลขึ้นมาก็ใช้ Facebook พุมเรียงเมืองเก่าเนี่ยก็พยายามเชิญชวนทุกบ้านให้เข้ามาอยู่นะฮะเข้ามาอยู่ในห้องนี้ เมื่อเราสร้าง Facebook ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ทีนี้ก็อาศัย ทางพี่จิ๋มหรือก็ทางทีมงานนะช่วยหารูปสมัยก่อน
หารูปเก่าๆรูปสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
มาลงในภาพให้ทุกบ้านแล้วลูกก็พยายามดึงที่ทุกครอบครัว
อืม
คือทุกเหมือนกับว่าทุกครอบครัวมีส่วนร่วมเขาจะได้
ครับ
คล้ายๆอินไปกับเรารู้สึกไปกับเราเนี้ย
อืม
ว่า เมื่อก่อนบ้านเราเป็นอย่างนี้นะอย่างตอนแรกๆนี่เราจะเล่นอยู่3เรื่องนะครับผม1การแต่งกายนะฮะการแต่งกาย2ประเพณีถ้าประเพณีที่สนุกสนานจริงๆก็ประเพณีแต่งงานที่บ้านเราจะไม่เหมือนที่อื่นนะหรือที่เขาเรียกว่านิกะ นะฮะ3เรื่องอาหารของเราเนี้ยบางอย่างก็หายไปแล้วบางอย่างก็ยังอยู่ทีนี้เราจะทำยังไงเนี้ยเราก็พยายามหารูปอาหารอย่างเงี้ยเน้น3อย่างนี้ก่อนเวลาเน้น3อย่างนี้มาเป็นตัวจุดประเด็นเนี้ยทีนี้ก็ทุกคนก็มีส่วนร่วม
ครับ
นี่ญาติฉันนะญาติฉันก็พิธีแก่แต่งงานของบ้านฉันเป็นอย่างนี้บ้านฉันเป็นอย่างนี้ทุกคนก็จะมองเป็นภาพอดีตนะฮะพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านก็พยายามจะเล่าให้ลูกหลานฟังว่านี่เมื่อก่อนนะ บ้านเราเป็นอย่างนี้บ้านเราเป็นอย่างนี้เวลาเขาจะแต่งงานเขาจะนี่กะเขาจะมีการจิ้มหน้าผากอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่ใช่เหมือนอินเดียนะก็จะมีการจิ้มหน้าผากอะไรแต่ว่าไม่ใช่ทาสีเลยหลายๆอย่างนะพี่จิ๋มนะ
อืม ครับมีอะไรจะเสริมไหมครับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่เราสืบทอดสืบสานกันอยู่
มันก็ถ้าประเพณีก็มีการทำบุญอยู่นะที่ทำบุญแบบเวลาออกบวชออกพยีค่ะ
ใช่
ครับ
เราจะไปทำบุญที่ฝั่ง
ที่ปากน้ำ
ปากน้ำ
อย่างมุสลิม
ปากน้ำนี่หมายถึงว่าสุสานที่เราฝังศพแต่ว่าที่นี่มันต้องนั่งเรือไปสมัยก่อนจะนั่งเรือไม่มีรถ
อา
ค่ะต้องไปฝังที่โน่นแล้วก็
ครับ
เวลาพอวันออกขยีออกบวชอย่างเงี้ยเราจะแต่งตัวสวยงามแบบที่พี่บอกอะแต่ว่าไม่คลุมหัว
อืม
นะคะก็แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวโชว์กันแบบสวยงามแล้วก็นั่งเรือไปทำบุญที่โน่น
อืม
ไปทำบุญเสร็จแล้วก็กลับมาก็มีออกบวช2 วันด้วยนะ
ใช่
มีพอ
ประเพณีที่นี่จะเหมือนที่อื่นไง
มันจะไม่เหมือนที่อื่นจะมีพอเวลา6 บวก 2 วันเสร็จเนี่ยมันจะมีการสาดน้
ครับคล้ายๆสง
ครับ
ำสาดน้ำคล้ายสงกรานต์นะคะ
กรานต์
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งมาเลิกได้ประมาณสัก 6-7 ปีอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ารู้สึกว่ามันไม่มีประเพณีนี้มันบาป
ตัดเป็นประเด็น
มันบาปคนที่รู้
อย่างเวลาออกบวชเหมือนกันพี่จิ๋มนะ
ว่าบาป จ้ะ
ออกบวชเนี่ยที่อื่นก็จะจัดก็จะมีงานวันเดียวละหมาดแล้วก็เลยอย่างที่นี่3 วัน
วันเดียวของเรา 3วัน 3 วัน
ครับ
ก็คือละหมาดที่มัสยิดแล้วก็วันที่2เนี่ยเราก็
ไปกูโบล่ะค่ะ
นั่งเรือไปเรือหางยาวล่องคลองนะฮะแล้วก็ไปทำบุญกันที่ปากน้ำเมื่อก่อนสมัยก่อนยังไม่มีสะพานแล้วก็วันที่3ก็ทำบุญที่ป่าริดนะอีกชุดหนึ่ง
ครับ
หลังโรงเรียนตรงนั้นนะ
ที่ผมเรียงบอกได้แล้วไม่เหมือนที่ไหน
ไม่เหมือนที่อื่น
3วันและ3วันนั้นแบบว่าทุกคนก็หน้าตาก็มีความสุขอยู่แล้ววันทำบุญเนี่ยนะและแต่งตัวกันไปเต็มที่ใคร
ครับ
ดูแล้วมันมีความสุขทุกคน
ครับคือเป็นที่รู้กันว่าที่นี่ต้องทำ3วันณ
คนที่อยู่ไกล 3 วัน
3 วัน
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามัน
ปัจจุบันจะสองส่วนมากจะ
จะเริ่มสองมั่งอะไรมันจะเริ่มหายไปไอ้นี่อะไรก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พวกเราอยากจะให้มัน
สองละ เริ่มหาย
อ๋อ
รื้อฟื้นกลับมาให้ได้
จะมี
อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับภายใน2วันนั้นวันแรกกับวันที่2มันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
อย่างวันแรกเนี่ย
ครับ
อย่างวันแรกเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเวลาเราละหมาดเสร็จนะฮะเราลงจากมัสยิดกินข้าวกิน ไปกินข้าวกันเสร็จก็ประมาณเที่ยงทีนี้ทุกคนก็จะไปเยี่ยมญาติก่อน
ครับ
ทุกคนก็จะแต่งผู้หญิงก็แต่งตัวสวยผู้ชายก็แต่งชุดตามประเพณีของเราก็ไปเยี่ยมญาติพอญาติทุกคนจะรู้กันทุกคนใครอยู่ไกลอย่างเงี้ยต้องกลับมาที่บ้าน
เออ
ในช่วงนี้ก็ทุกคนจะกลับมาหมดทีนี้เราก็ไปเยี่ยมไปขอภาษาอิสลามเขาเรียกว่าขอมาอัฟก็ไปขอโทษขออะไรนะเคยทำอะไรไม่บาดหมางใจกัน
ครับ
ก็ปุ๊บก็ไปก็นั่งคุยนั่งอะไรกันเยี่ยมกันทุกบ้านกว่าจะเยี่ยมเสร็จก็กลางคืนนั่นก็คือวันแรกเวลาวันที่2ปุ๊บ เราก็จัดกับอาหารกันไปทีนี้ก็ ลงไปที่บ้านเราก็จะเรียกหัวท่านะสะพานปลาพวกสะพานปลานี่
ครับ
ก็ลงไปที่เรือกันตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ แต่งตัวกันเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนจัดกันไปเต็มๆแล้วนะก็ไปกันที่ก็นั่งเรือกันไปแล้วก็ไปที่ปากน้ำก็คือแหลมโพใกล้ๆกับแหลมโพนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีสะพานเนี่ยทีนี้ก็บรรยากาศตอนนั้นก็คือเด็กวัยเด็กของเราเราจะมีความสนุกกับการนั่งเรือได้ล่องคลองบ้านเรายังมีคลองสวยงามอย่างเงี้ยล่องคลองไปก็ปุ๊บไปอยู่ที่นั่นก็ทำบุญกันก็เหมือนกันก็ทุกคนก็ไปทำบุญกันนั่งคุยกันอะไรเงี้ยไม่ได้เจอหน้าเจอตากันอะไรเงี้ยนั่งคุยจนถึงกลับมาตอนเย็นประมาณบ่าย
ครับ
2ถึงบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงก็กลับมาบ้านกันนะแล้วก็วันที่3ที่ทำบุญใกล้หน่อยก็คือที่ป่าลิดนะฮะที่ตรงนี้ครับผม
อืมครับก็เป็น
ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน3 แห่ง
ครับ ครับมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องของประเพณีที่เราทำกันมาแล้วก็แตกต่างจากที่อื่น
มันก็นะมันการแต่งกายค่ะส่วนมากจะเป็นเรื่องการแต่งกายของเราจะเน้นการแต่งกายที่สวยงามแล้วก็เวลาออกบวชเนี้ยคุณอยากจะมาดู
ครับ
อิสลามที่พุมเรียง เนี่
ก็
ครับ
ยเน้นตรงนี้เลยเพราะว่ามัน ขึ้นชื่อว่าอิสลามสาวงามพุมเรียงอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามายึดคำตรงนั้นว่าเราพยายามรักษาเอกลักษณ์ของเราไว้
อ๋อ ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ว่าเราไปยุแย่ให้เขาต้องพยายามต้องไปแนะนำเขาว่าแต่งตัวให้สวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะมันมาจากใจข้างในเลยอะค่ะว่า คนนี้จะต้องแต่งอย่างนี้เราต้องให้ดีกว่าคนอื่นอะไรนี้คือเป็นการแต่งตัวที่สวยงามแบบเกิดขึ้นมาจากในใจของแต่ละคนนะคะ
ครับ พอรู้ว่าจะมีงานออกบวชปุ๊บเขาจะเตรียมตัวยังไงครับอ๋อ
ตัดเสื้อผ้าเป็นเดือนนะคะเสื้อผ้าเป็นเดือนเลยกว่าจะออกมาว่าจะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยพอมารู้ว่าจะออกบวชอีกเดือนหน้าเลยนะ
อืม ครับ
ตัดเสื้อผ้ารอไว้เลย2 เดือนมั่งเดือนอะไรเงี้ยคือแต่ละคนนี่เน้นว่าเราต้องสวยกว่าเพื่อน
อา ครับ รูปแบบการแต่งกายที่ถูกต้องเป็นไงบ้างครับ
การแต่งกายที่ถูกต้องแหละมันก็ต้องมี
และสวยงาม
สวยงามเอาแบบสมัยใหม่หรือสมัยเก่า
อา ทั้งสองแบบเริ่มจากสมัยเก่าก่อนเป็นไงบ้าง
ถ้าสมัยเก่ามันก็เป็นเสื้อแบบแฟชั่นนะแล้วแต่จะแขนระบงระบายอะไร
ครับ
ก็นะ
อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เน้นการคลุมหัวนะของพี่จะเป็นต้นแบบพี่จะเป็นต้นแบบของพี่ว่าคือส่วนมากหนึ่งจะเน้นผ้าไหม
เป็นผ้าใหม่
เออ
เสื้อค่ะจะเป็นเสื้อผ้าไหมสมัยก่อนผ้าไหมพรมเรียงโดยเฉพาะแล้วก็การแต่งกายก็แบบดาราเลยอะ
ผ้าไหมพรมเรียง
เออ
สมัยก่อนนะคะแล้วก็
ครับ
สีสัน
ผ้าถุงเนี่ยคือจะเป็นผ้าปะเต๊ะแต่ว่าเสื้อจะเน้นเป็นสีสันเลยอะยิ่งสีสดสีอะไรนี่จะชอบ
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่คลุมหัวสมัยก่อนพอมารุ่นกลางเนี่ยเริ่มจะใส่ชุดยาว
อืม
แล้วก็มีคลุมหัว เป็นชุดกระโปรงยาวอะไรแบบที่สมัยนี้เขาใส่
อา
แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ว่าเหมือนพวกวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขายังยึดติดกับไอ้สมัยก่อน
อา
ก็ยังเป็นเสื้อระบายแขนอะไรอย่างนี้
อืม
เพราะว่าพอเราได้มาจัดงานเราก็นึกว่าไอ้อย่างเงี้ยคือคนที่ในหมู่บ้านก็ชอบอยู่แล้วไงคะ
อืม
แล้วถ้าเราบังคับว่าให้แต่งชุดยาวอะไรอย่างนี้บางคนก็ไม่ชอบเขาก็ไม่อยากมาร่วมกับเราไงเราก็บอกงั้นตามสบายให้เน้นย้อนยุคแล้วกัน
อ๋อ เออ เออ
ก็บางคนก็คุมบางคนก็ไม่คุมอะค่ะ
เออ
นั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากจะเน้นสีสัน
อืม
แล้วทีนี้พอเราแต่งตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนตอนที่เราอยู่บ้าน
อืม
มันจะดูแปลกเป็นคนละคนเลยค่ะมันจะดูสวยงามดูแบบว่าคนที่เอ๊ะใช่เหรอคนนี้เหรอมันจะดูแปลกเลยอ่ะ
อาๆ
มันจะคือจะครบอ่ะจะครบอ่ะจะแต่งแบบ สุดๆเลย
ครับสิ่งที่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นอาจจะเรื่องของการคลุมผ้าเนี่ยอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมยังไงบ้างครับว่าเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่พุมเรียง
การคลุมผ้า
ใช่
เอกลักษณ์ของเราก็สมัยก่อนมันไม่ได้คลุมอะฮะมันไม่ได้คลุม
ครับ
นั่นแหละมันไม่ได้คลุมแต่ว่าพอเรา
ด้วยความที่เป็นพื้นที่สองศาสนาด้วยแหละ
มันอยู่ในกลุ่มของพวกนั้นด้วยไง
ยังไม่ใครเคร่งครัดกันเท่าไหร่
ถ้าอยู่ในกลุ่มมุสลิมหมดเนี่ยเราคิดว่าเราก็น่าจะคลุม
อา
แต่ว่า บรรพบุรุษเราดั้งเดิมมันไม่ค่อยได้คลุมเท่าไหร่ไงเราก็ยึดติดมาจากตรงนั้นทีนี้อีกอย่างหนึ่งสมัยนี้เด็กไม่ไปเรียนข้างนอกมาเยอะการแต่งกายมันก็มันไม่ได้ยึดติดกับที่บ้านแล้วค่ะมันจะเอาจากข้างนอกมาแต่ว่าถ้าบอก ตอนเนี้ยถ้าแบบปัจจุบันเนี่ยถ้าเวลาเขากลับบ้านเขาก็ยึดติดนี่นะปัจจุบันคนแก่ๆก็บอกให้คลุมหัวก็คลุมกัน
อา
แต่ถ้าอยู่บ้านปกติก็ไม่ค่อยคลุม
ครับนี่ก็เป็นวัฒนธรรมของการแต่งกายด้วยนะครับแล้วก็
วัฒนธรรมของเราอย่างนี้มันไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าไม่เน้นนี้เท่าไหร่
อ่า เดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันต่อนะครับว่าในเรื่องของการจัดงานบริเวณที่จัดงานบริเวณนี้นะครับจะมีความสวยงามอย่างไรกันบ้างในช่วงต่อไปกับรายการใต้สันติสุขครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราย้ายกันมาที่จุดหนึ่งนะครับก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าพื้นที่ชุมชนภูมิเรียงนั้นก็เป็นชุมชนชาวประมงด้วยนั่นเองนะครับยังอยู่กับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับตรงนี้พูดคุยกันต่อนะครับ พูดถึงเรื่องธีมการจัดงานและก็สถานที่ที่ในการจัดงานเป็นไงบ้างครับผม
ทีนี้เวลาเรามาถึงจุดประเด็นที่ว่าเราจะจัดงาน
ภูมิเรียงย้อน
เริ่มโรงเรียนย้อนยุคครั้งแรกก่อนนะฮะ
ครับ
เราก็เลยความคิดว่าเราจะจัดครั้งทำยังไงก็ดีโจทย์ของเราก็คือครั้งแรกทุกคนต้องประทับใจ
อืม
ทุกคนต้องกลับมาบ้านทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะแชร์ไอเดียกันว่าทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะทีนี้เราก็เริ่มมาคิดว่าเราก็เริ่มหาจุดเด่นกัน
ครับ
ว่าในงานนี้เราจะทำอย่างไรดี
อืม
อย่างไอเรื่องขายเสื้อที่ระลึกนี่เราไม่ต้องพูดถึงนั้นเป็นการจุดใจก่อน
อืม
ขายเสื้อที่ระลึกทำกันมาโทษนะอย่างโชว์ไปนิดนึงอย่างเงี้ย
อ่า
ธีมพวกนี้เราจะมีทุกปีเราจะเอาสิ่งของที่เป็นกลุ่มเรียนมาแล้วก็ขายให้ นะพี่น้องที่อยู่ตามกรุงเทพตามอะไรให้เขาได้มีความผูกพันกันนี้ปุ๊บทีนี้เราก็ดึงจุดขึ้นมา3จุด
ครับ
นะ3จุดที่เราจะดึงเข้ามาในงานในครั้งแรกก่อนก็คือ1เรื่องอาหารการกิน เราจะคัดอาหารที่คนบ้านเราเคยกินทั้งที่ตอนนี้ยังมีขายและตอนนี้ไม่มีใครทำขายมาแล้ว
ครับ
นะเริ่มหายไปแล้วทีนี้เราก็มาแชร์ไอเดียกันอย่างถ้าให้ยกตัวอย่างก็มีสัก 4-5 อย่างนะพี่จิ๋มนะอย่างขนมกระบอกพี่จิ๋ม
กระบอกนี้จะเป็นของโบราณแต่ว่า
อา
เนี่ยรู้สึกจะเป็นอันเดียวที่ว่ายังรักษาเอกลักษณ์ไว้อยู่
อยู่
ครับมีลักษณะเด่นยังไงบ้างขนมกระบอก
มันจะยังไง
เป็นแป้งนะ
มันจะแปลกมันจะแปลกอ่ะมันไม่ได้ทำกับกระทงกระทะอะไรมันจะทำเป็นหม้อแล้วก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ปักอย่างเงี้ยวิธีทำมันไม่มีทอดไม่มีมันนึ่งอะค่ะแต่ว่าไม่ได้นึ่งกับหม้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นแป้งคลุก
ครับ
มันจะมีไม้ไผ่แล้วแป้งใส่มันจะลักษณะที่มัน
น้ำตาล
คือมีให้ทานเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
แปลก ก็เริ่มมีขายบ้างแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อ
หลังจากงานนี้หลังจากมีงานนี้เขาก็กลับมาทำอยู่
เริ่มมีขายบ้างแต่ว่าหลังจากงานเนี้ยพอเวลางานนี้มันจะ มีชื่อแต่ก่อนไม่มีหายไปช่วงหนึ่งเราก็คิดว่าเอาของเก่าๆที่มันไม่มีที่ทำยากอ่ะก็เลย
อืม ครับ เท่ากับว่าเราก็ได้รื้อฟื้น
เราก็ได้รื้อฟื้นทีนี้
ของเก่าๆกลับมา
น้องแม่ค้าเขาก็ได้มีรายได้เพิ่มอีกแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีขายอยู่เนี่ย
ครับมีขนมกระบอกแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็บอกแล้วมีหนมอะไรอีกมันก็
มีขนมชมพู่
อา
ขนมชมพู่นี่จะคล้ายๆกับขนมลูกชุบ
ไข่ลูกชุบอะค่ะคล้ายๆลูกชุบสมัยนี้ค่ะแต่คนเป็นสูตรบ้านเรา
แต่ว่าเป็นสูตรของบ้านเราเนี่ยผิวอะไรจะไม่เหมือนกัน
อา
อันนั้นก็ต้องทำเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างไข่หมกนี่ก็คือเราไปโชว์ในงานอะไรเงี้ย
ไข่หมก
อืม
นะไกทำไปให้ดูในงานว่าโอเคเนี่ยวิธีการเป็นอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ขนมที่ยังขายแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ก็มีพวกขนมตัวแปรขนมม้าขนมอะไรขนมพวกนี้ก็ยังทำกันอยู่นะฮะเราก็พยายามทำมาขนมขี้หนู
อืม
บางทีก็มีขายบางทีไม่ขายแต่ว่าเราพยายาม
เมื่อก่อนไม่มีค่ะพอเริ่มมีงานนี้ก็เริ่มจะมีขนมที่ว่าเราให้เขาเอามาทำแล้วก็เริ่มพอคุณรู้จัก
นี่ก็มี
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักไอ้ขนมม้าอะไรเงี้ยบางทีเด็กไม่เคยเห็นนะคะ
ครับ
ขนมโรจี
แต่ว่าพอเวลาสมมติว่าเรามีงานให้ทีนี้เด็กก็อยากจะทาน
อืม
แม่ค้าก็ในเมื่อเด็กอยากจะทานเราก็ทำขายอย่างปัจจุบันนี้ก็นานๆทีเหมือนกันแต่ว่าก็เราได้เห็นของเก่า
ครับ อืม ครับ
นะคะ
เวลาเรามีขนมเสร็จปุ๊บทีนี้แม่ค้านี่เราก็จะบอกเลยแม่ค้าเราเอาต้นตำรับมาขายนะฮะแล้วก็วิธีการแต่งกายของเขาก็แบบที่พี่จิ๋มบอกในช่วงแรกนะฮะทุกคนต้องเป็นความมีภูมิเรียงเป๊ะ
ครับ
คือศีรษะ
ก็คือใส่ผ้าไหมนะใส่เสื้อผ้าไหมสีสันแ
เน้นศีรษะ
ครับ
ล้วก็ต้องใส่ผ้าปาเต๊ะหรือผ้าพันตามสไตล์คนเมื่อก่อนนะทุกคนก็ชาวบ้านทุกคนเต็มที่มากทุกคนช่วยกันก็ถือว่าเป็นงานของเขานะไอ้นี่หลังจากที่เราจุดใจว่าทุกคนต้องช่วยกันนะ
อืม ครับ
สามัคคีกันทั้งหมู่บ้านปุ๊บ
ครับ
นี่ในส่วนของร้านค้าเสร็จไปหนึ่งส่วนนะอาหารการกินทีนี้ส่วนที่สองก็คือเวลาเรามีพิธีการแต่งงานดีแล้วนะ แต่งงานเราไม่เหมือนกันเราก็ดึงจุดนี้มาว่าเราจะทำยังไงนะเราก็คิดตัวบ่าวสาวนะพี่หยิมนะ
อืม
ใช่
เราจะเลือกตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เราพยายามเลือกคล้ายๆจะเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือคนฮอต
คัดอะ
นะหนุ่มฮอตในหมู่บ้านสาวฮอตในหมู่บ้าน
คัดแต่ว่า
ครับ
ขอเชิญตัวหน่อยมาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราแล้วก็ทำตามวิธีของเรานะพิธีนี้ก็แต่ถ้าอธิบายยาวมันมีวิธีที่แตกต่างไม่เหมือนที่อื่นนะแล้วก็แห่บ่าวนี่ของเราก็จะมีการร้องเพลงสไตล์ยาวภาษายาวีวิธีการลำมนาหยอกล้อกันไปอะไรเงี้ยในวิธีการในนั้น
เยอะ
ครับ
ไอ้นั้นก็จะเป็นไอ้นั้นพูดถึงเวลาหลังจากเราจัดงานมา4 ปีนี้เป็นจุดสนใจมากทุกคนที่จะมาเที่ยวเนี้ยก็จะขอให้มีทุกปีนะฮะ นี่ในส่วนที่2ที่เราดึงมานะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนที่3ก็คือพวกการละเล่นบนเวทีเนี่ยก็มีหลายอย่างอย่างที่จะยกตัวอย่างก็คือมีหนึ่งอย่างบ้านเราเนี่ยมวยไทยชยามวยไทยพรมเลียงเนี่ยขึ้นชื่อ
ครับ
นะอย่างมี นักมวยไทยของเรานำศักดิ์น้อยยุทธการกำดอนก็ได้แชมป์อะไรเงี้ยนะก็จะมาลำมวยบนเวทีให้เราดูมาโชว์วิธีการสอนแม่ไม้มวยไทยให้เราดูนะฮะแล้วก็ส่วนที่มีลิเกรำมนา
ครับ
ลิเกรำมนานี่ก็ไม่น่าจะมีที่อื่นเป็นประเพณีของบ้านเราเนี่ยนะเอาลิเกผสมกับรำมนามีการร้องเพลงแต่ละคนนี่จะพูดถึงบุคลิกของตัวเองนักร้องแต่ละคนนะว่าตัวเขาเป็นคนยังไงนะ
ครับ
ไอ้นี้ลิเกรำมนาเนี่ยจะมาจากคนเมื่อก่อนนะตอนเวลาที่เขาออกเรือประมงแล้วช่วงที่หน้ามรสุมเขาหยุดอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะมาผู้ชายก็จะมาทำกับข้าวกินกันอย่างที่เรียกแต่หัวท่าเขาเรียกหัวท่าอย่างเงี้ยแล้วก็ทำของทำข้าวมันทำอะไรกินกันแล้วก็ร้องเพลงลิเกรำมนาตัวนี้ไปนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีชุดนึงก็คือสตริงคอมโบของตอนนี้เขาแก่ไปหมดแล้วเกือบ76 7 ปีเป็นวงแรกของบ้านเรา
อา
กลุ่มนั้นเวลาขึ้นเนี้ยก็คือมี FC แฟนคลับที่อายุรุ่นๆมาทำให้ทุกคนมองก็อมยิ้มนะแอบอมยิ้มคิดถึงสมัยรุ่นเมื่อก่อนตอนตนยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้เรียกเสียงมาอีกนิดนึงก็อยู่กันถึงตีหนึ่งตีสองคนบางอยู่กันจนมีอยู่คืนนึง
ครับ
ไม่ไล่ไม่เลิกอะค่ะไม่ไล่ไม่เลิก
อยู่กันตั้งตีสี่ไม่ไล่ไม่เลิกไม่ยอม
อืม
ข้างล่างไม่ยอมให้นั่งคุยกัน
<laughs> คือนั่งกันแบบนานๆได้มาสนุกกันทีคนแก่ๆบางทีเดินไม่ไหวนะคะ
อืม
เดินแบบบางทีต้องจูงไปพอมาเห็นแบบเด็กๆสมัยก่อนที่เคยร้องเพลงมาดูลูกหลานแล้วเขาก็
ครับ
ไม่อยากจะกลับอะ
ศิลปินยุคนั้นก็ยังอยู่
ยังอยู่เนี่
ยังอยู่ครับ
มาร่วมงาน
ยอยู่ค่ะอยู่ครบ
ผมยังไทย ครับผม
แต่
เหมือนกับเขาก็เฝ้ารอให้มีงานเหมือนกัน
ใช
มีมารวม
่
ครับ
ตัวกันทีหนึ่งอะ
ครับทีนี้บรรยากาศในการจัดงานตลอด3วันถนนเส้นนั้นเป็นไงบ้างครับ
สวยงามค่ะคือคืน
คือโฟกัสมาจากที่หน้าประตูเลยปุ๊บขึ้นมาซุ้มประตูเนี่ยถ้าไปดูของเราเนี่ย5
บางทีโฟกัสอยู่ ตั้งแต่แรก
ปีเนี่ยซุ้มประตูของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่เล่าความเป็นวิถีของภูมิเรียงเราจะโชว์ไปบางปีเรายังเรือขึ้นไปเลยนะ
อ๋อ
ไว้ข้างบนก็มี
ครับ
อวนปูอวนรุนอวนกุ้งทุกอย่างจะมาอยู่ในนั้นลูกสงอะไรที่เขาเรียกกันทุกอย่างเราไปดับไปให้มันแมทที่สุด แล้วก็ทำโดยเด็กบ้านเราหมดนะเด็กภูมิเรียงนี่แหละที่เคยเด็กๆบ้านคือเราจะใช้ฝีมือคนบ้านเราหนึ่งจะได้ save และสองเขาจะได้โชว์ไอเดีย
ครับ
ความคิดนะซุ้มประตูแล้วก็จุดเซลฟี่ต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้สิ่งที่เป็นภูมิเรียงเนี่ยเข้าไปเนี่ยฮะอย่างถ้าได้ไปดูเนี่ยจะมียกตัวอย่างเส้นหนึ่งที่ท่านที่อิงเขาทำเป็นรูปพญาอินทรีกลางปีกฮะอย่างของเราเนี่ยปีกอินทรีเนี่ยเราจะทำจากลูกจาก
อื
ลูกจากนั้นก็เป็นเวลาคนนอกมาเที่ยวเนี่ยคนทั้ง
ม ครับ
มาเที่ยวเขาก็จะติดใจกันมาก
อืมครับมาที่
ปีหลังๆนี่กลายเป็นภูมิเรียงน้อยแล้ว
ครับที่คุณจันทาพรอีกสักนิดหนึ่งครับย้อนไปที่พิธีนิกาหรือว่าแต่งงานครับจะมีความโดดเด่นเรื่องการแต่งกายยังไงบ้างทั้งบ่าวสาว
การแต่งกายก็เดี๋ยวนี้มันจะมาผสมผสานกับสมัยใหม่นะคะเพราะสมัยก่อนผู้หญิงเขาจะแต่งแบบ
ครับ
ของอิสลาม
อืม
นะคะแต่ว่าของผู้ชายก็แต่งสากลแบบทั่วไปอะค่ะคือใส่สูทใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แต่งแบบพวกมาเล
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ก็คือสมัยใหม่หมดเลย
ครับ
เมื่อก่อนขบวนแห่เราจะมีคล้ายๆตัวตลกด้วยไง
จะ มีตัวตลก
มีแต่งแฟนซีในขบวนนี้
มีแฟนซีนั่นน่ะ
5-6 คนก็เรียกเสียงเฮฮาแล้วก็คนที่ร้องเพลงธรรมดานี่จะแซวนะพี่จิ๋มนะ
ใช่ใช่
จะแซวคนที่มาดูขบวน ข้างๆทางเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเขาเรียกเสียงไปได้
แต่การแห่เนี่ยมันจะเปลี่ยนการแต่งกายนิดนึงจากสมัยก่อนที่เราเคยแต่งนะจะมาแต่งแบบเรียบร้อยคือคลุมหัวชุดยาวอะไรอย่างนี้
จัดกันมา4 ครั้งนะปีละครั้งปีละครั้งนี้เราจะจัดในช่วงพีคที่สุดก็คือช่วงออกบวชของมุสลิมนะครับผมเวลาทำบุญเนี่ยทุกคนถือศีลอดอย่างเงี้ย
4 ปี 4ครั้ง ออกบวช วันแรก
ถือศีลอดหลังจากถือศีลอดมาเราก็ จัดงานช่วงนี้ดีกว่าคน
ครับ
อยากมีเทศกาลรื่นเริงนะแล้วก็สองก็เราจะได้ เราไม่ได้คิดแต่ว่าสนุกอย่างเดียวสนุกแล้วต้องมีสาระต้องมีอะไรเราก็คิดว่าจะต้องสร้างกองทุนขึ้นมาถ้ารายได้ขึ้นมาทุกคนเทขึ้นมากองทุนทำอะไรกันดีใครอยากได้กองทุนตัวนี้ก็มาอย่างสูงปีล่าสุดนี้เราก็ซื้อรถคัน
ครับ
700,000 กว่าบาทให้กองทุนหมู่บ้านเวลาใครไม่สบายเนี่ยมาหยิบรถคันนี้ไปใช้ได้เลยนั่นก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนบ้านเรานะคนทั้งคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่นอก
เป็นค่าน้ำมันด้วยนะเป็นค่าน้ำมันด้วยเติมน้ำมันให้พร้อมแล้วนะคะเอาเงินนี้ค่ะ
นะก็ช่วย เป็นค่าน้ำมันฟรีอะไรฟรีหมดทุกอย่างนะ
ครับ
ก็เป็นความร่วมมือของทุกคนในหมู่บ้านไม่ใช่เฉพาะพวกเรากรรมการอย่างเดียว
ทุกคนในบ้านจะ พวกเราเป็นแค่แชร์เดียวความดีนะความดีของงานต้องยกให้คนทุกคนในหมู่บ้านนะ
แค่ใช้เดียเป็นผู้นำความคิดแต่ว่าร่วมกันทุกคนนะร่วมกันทุกคนในหมู่บ้านพร้อมกันหมดพร้อมใจกันหมด
ก็คือมีรายได้เกิดขึ้นจากการจัดงานแล้วก็เอา
ใช่ค่ะ
ใช่
ไปสู่สาธารณะด้วย
เอาเป็นสาธารณะ
ครับแล้วก็โจทย์ข้อที่3ของเราก็ผ่านไปแล้วก็คือคนในไม่ออกไปไหนแล้วคนนอกต้องกลับมาบ้านนะอย่างที่เราบอกไปครับผม
ครับและได้ผลดีเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่
เกินคาดค่ะเกินคาดความคิดรู้สึกเกินคาดมาก
ส่วนใหญ่แล้วเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างครับคนที่ออกไปประกอบอาชีพไปที่ไหนกันบ้าง
ประกอบอาชีพ
ส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพเยอะ
อ๋อ
ในกรุงเทพเยอะในกรุงเทพเยอะ
พอเขารู้แล้วเขาก็ตื่นตัวที่จะกลับ
นี่ใช่ไหม
เพราะรู้
มา
ครับ
เพราะปกติ
เขาเตรียมตัวเขาจองตั๋วล่วงหน้าเวลาเขาจะมาบอกเราเขาจะถามมาตลอดบอกต้องมีนะต้องมีนะคือในเพจเนี่ยเราจะตอบไอ้นี่มากใน
จองล่วงหน้า
อ๋อ
inbox เขาจะ
ชื่อกลุ่มอีกสักครั้งหนึ่งครับชื่อกลุ่ม
ชื่อ Facebook ผมเรียงเมืองเก่าอะครับผมนะครับไป search ได้
สามารถเข้าไปอัปเดตอะไรในนั้นได้เลย
ครับผม search ได้กันไปเลย
นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและก็เสน่ห์ของภูมิเรียงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวของการจัดงานภูมิเรียงย้อนยุคเพื่อเป็นการสำนึกรักบ้านเกิดแล้วก็อยู่ในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมกันด้วยครับขอบคุณมากครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือความงดงามของการอยู่ร่วมกันของบ้านภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมและก็มีการผนวกเข้ากับการจัดงานภูมิเรียงย้อนยุคเพื่อเป็นการรื้อฟื้นเอาสิ่งที่ดีงามประเพณีวัฒนธรรมและอาหารการกินให้ประชาชนทั่วไปและเยาวชนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อไป วันนี้เวลาจากรายการใต้สันติสุขหมดลงแล้วนะครับผมฉัตรชัยและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ